せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
ไปแล้วจ้ะ วู้ โอเควิผมก็ถือว่า cutscene นานนะ แต่ตัวละครยังไม่ครบนะผมว่า เอ้ย เดี๋ยวเล่นสไปเดอร์แมนต่อละ ว้าวผมกำลังไปว้าวเกือบไปแล้ว ไปต่อ อู้เย่ โอ้ภาพถือว่ากำลังดีครับ ใช้ได้สวย เตรียมยิงระเบิดปฏิสาร <laughs> ผมว่าไม่ชนะแน่ เรียกฝ่ายลงมือทำซะเดี๋ยวออกมาได้แล้ว แต่ทำไมโลกฉันคือโลกมันต้องหายไป แต่ยังพูดพามีส่งแกไปตายด้วยกันซะเลย เอาละ เยือกเย็นไว้สไปดี้นายทำได้นะ เตรียมตัว Spider Sense ยิงมา ยิงดึงมาใช่ไหม ทวิป ดึงออกมาเยียบได้แล้ว เซตเพื่อโทษด้วยขันจังหวะตัวใหญ่นะ ฉันมีโล่อีกสองที่ต้องกอบกู้งั้นไปก่อนละ ผมต้องรีบพูดเดี๋ยวตามซับไม่ทัน หยุดนะไอ้แมงมุมน่ารำคาญ ขอนมือก็มาถึงแล้ว ของพวกเราคือทางเดียวจะอยู่รอด รอดชีวิตด้วยการแลกรายใบเนี่ยนะ เฮ้ยปล่อยลำแสงก็ไม่โดนหรอกพริ้วพริ้วมิสไซล์เอาไง ลบโอ้เย่ โอ้โห หลบได้แล้วก็โดนไปซะ โง่เอ้ยแกทำให้พวกเราก็ต้องตายไม่เห็นหรือไง หาซะหน่อยฉันกำลังช่วยทุกคนต่างหากล่ะ โอ้ no โอ้ no อะไรเนี่ย เออ ไปอยู่แล้วจ้ะ เอาของตกด้วย ไอ้ขี้โกง กัปตันมาเวลมาแล้ว เออ ไม่เป็นไรนะพ่อหนุ่มน้อย โอเค แล้วของไอ้อันนั้นมันอยู่เป็นมัน แล้วต้องพูดว่ากับทุกคนมากกว่า อุ้ยหน้าเรียวดีนะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเวลาสามรุมหนึ่งเอาสองเออเมื่อกี้ไปละ ลอยเหมือนไอรอนแมนเลยคล้ายๆกันเลย ปล่อย skill ล่างสุดเพราะโหดสุดไง หลบ skill ไม่ทัน เบ่งพลัง เสียงดังมากเลย ต่อยต่อยเป็น skill การต่อยครับ เบ่งรอบนึงซึ่งถือว่า cooldown มาไวมากเลยนะเกมนี้ พุ่งหลายรอบหลายมิติ ต่อย คราวนี้ต้องหลบละ หลบแล้ว พุ่งอีกทีสวนแบบ ฟ้าเรียบร้อย อย่างเล็กตัวกันเหรออ้าวเรียบร้อย ล้มเรียบร้อยเปล่าตายได้แล้ว มันจบหน้าที่ของนายแล้วชื่อหนึ่งในพวกนายน่ารำคาญจริงๆนะ ลืมเปลี่ยนเสียงละ <laughs> ไม่ตกแล้วมั้ง ไปดูก่อนละเกิดอะไรขึ้น โอ้ยนี่มันหยิบมาแล้ว เดี๋ยวต้องชดใช้ที่มันดูถูกโมด็อกส์ มาแล้วจ้ะ พุ่ง เรียบร้อยเข้าตึกไป ดึงออก ยังไง ไม่ได้อะไม่ได้โอ้ยขวดดำๆแล้วอะ แต่ก็ไม่เท่าไรเอ๊ะเห็นแบบนั้นอยู่แล้ว โอ้โหตามมาอีก จากมิติหลายคนกัปตันและตอนนี้ หลบได้พริ้วบอกเลย ด็อกเตอร์สเตรนมาแล้วชัวร์เลย งงเว้ยแบบนี้ไม่มีกี่ตัวหรอก เฮ้ย มาแล้วอะไรกัน เกาะแตกหรือเปล่า โอ้ นอกจากนั้นมีความรู้ในหัวใหญ่ยังใช้มันฆ่าชีวิตอีกหรือ ล้อสิ น่าอับอายจริงๆ โอ้ไอชุดเหลืองมาบุกครับทุกคน2 รุม 1นั่นเหรอ แค่นี้มีขนามือที่หรอกนี่ระดับอเวนเจอร์เลยนะ เอ้ยพี่ใหญ่มาแล้ว ไม่พูดนึกว่านั่งดูอ่ะคือมันนั่งแบบนั้นอยู่เลย บางทีสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเรา อาจไม่ใช่วิทยาศาสตร์แต่เวทมนต์เล็กๆน้อยๆก็ได้ เยอะ เปิดวงเวทไงวะเชียไม่ได้มาคนเดียว อ้าวดูท่าหน้าไปซ่อมมาแล้ว มาแล้วจ้ะ <laughs> สไปเดอร์แมนน่าสงสารต้องโหนใยมาเดี๋ยวเข้ามาจากวงเวท กองหนุนมาแล้ว โดนลุมไปหน่อยปะล่ะ อ้าวตาอเมริกามาแล้ว ทำกันให้หมด ไม่มีใครตายในวันนี้หรอก ไม่ว่าจะในโลกไหนๆก็ตาม ขับมันเซอร์ หมาโหหน้าใกล้มาก โล่ทีเดียวตบอ้าวนั่นกัปตันอเมริกาครับผม เดี๋ยวลองใช้ skill อ่ะทีละ skill อันนี้กระโดดครับไม่ได้เล่น skill กระโดดเลยอันนี้พุ่งโอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอมาช่วยกัปตันมาเวลได้ปะไม่ได้เอาตรงนี้ก็ได้ อะไรเอ่ยต่อยรัวครับไม่มีปาโล่หน่อยเหรอ <laughs> อยากปาโล่มัน หมาต่อยต่อยธรรมดาต่อยธรรมดาต่อยต่อยมีมาอีกแล้วลบ พุ่งต่อย หมาหมาหมา ลบ ต่อยท่าเตะ ไอ้มันพุ่งนี่นะ เอ้ยหมาลบ ต่อยโล่ นี่เลือดไอ้พุ่งนี้เลือดมันนะเลือดมันนะนี่เอ้ยตายตาย ตายได้แล้ว หน่อยนะ มาทำไมมันไม่ หยุดบินสักทีเนี่ย โอ้ อ้าว หมาหลบได้ ตึง <laughs> โดนโล่ต่อยหน้า มึนนะมึน โดนทับอีก ยังไงยังเหลือตรงนู้นครับยิงปิ้วปิ้วเหมือนเครื่องฉีดน้ำ <laughs> ไม่สิปืนฉีดน้ำน้อย ตูมยังไงยอมแพ้ได้แล้ว เอ้า มันจบแล้วเราฮีโร่เอ๋ย อ้าว หนึ่งผู้เก่งจะรู้สึกขอบคุณ AIM หน่วย AIM นี่ไง หน่วย AIM อ้าวดูท่ามีคนตามมิสเทริโอ เห็นเขียววิชัน โอ้ยไม่ทางได้ไปหรอกเรียบร้อยโอ้โหแค่เหวี่ยงเข้าประตูเวทไปเลย ไปอยู่ทะเลทรายไปซะ เฮ้ย ไม่ ติดไปซะ หัวโขกอีก ฮ่าฮ่าเป็นครั้งที่เราปลอดภัย ร่วมมือกัน สุดยอด บินไปแล้วครับ ตูม โอ้ที่ผมว่า EP นี้นี่จบแค่ cutscene พอ ยาวมากเลยอะ วิชั่นเราทั้งหมดเปิดทำงานแล้ว โอ้ แสงแบบ ถ้าเป็นไปตามที่เราคำนวณ Convergence จะย้อนกลับไป <laughs> จากแข้งพิมพ์ Convergence จินเตรียมการเสร็จแล้วกระบวนการ Engine เริ่มได้ โอ้โห อะไรเนี่ย นึกว่าปืนใหญ่ตั้งพื้น <laughs> ยังไง จะมีผลอะไร หน่วยเกาะองค์กรนี่คืออะไรอะชุดสวยดีอะวิ่งวับดิ <laughs> โอ้ เอาเสาอะไรเนี่ย ไม่ใช่เสาละป้ายโฆษณา เราตรวจสอบความผันผวนอย่างรุนแรงในคลื่นความถี่องค์กรคอนเวียเยี่ยม โอ้ย รถแท็กซี่ทั้งนั้น ไม่มีใครตายใช่ไหม โอ้โห จะล้มเหลวไม่ได้ ด็อกเตอร์ อนุภาคมันยอมซึ่งกับลูกบอลที่เราคำนวณเอาไว้ งานเข้าด็อกเตอร์สเตรนมาแล้วอเวนเจอร์ทั้งหมดนี้นะ ไม่เป็นไรนะ ตึง ไม่
Attention all agents.
เจ้าที่ทุกคนฟังนี้ Convergence Engine ล้มเหลว
Convergence engines failed.
เข้าสู่ขั้นตอนอพยพได้
Initiate evacuation protocol. You tried your best.
นายทำเต็มที่แล้วล่ะ
But there may be one more thing that can be done.
แต่มีอย่างหนึ่งที่เรายังสามารถทำได้
If the convergence process cannot be stopped,
ถ้าอาจอยู่ การเคลื่อนไหวของ Convergence ได้จริงๆบางทีอาจสามารถสร้าง
perhaps I can use my density altering abilities in tandem with these engines
Engine พวกนั้นกับความสามารถ การปรับความเคลื่อนที่ของฉัน <laughs> อะไรนะ <laughs> ลิ้นพัน
to bring our worlds together in a more harmonious manner.
เพื่อล้อม รวมโลกของเราเข้าด้วยกัน
The Earth will be born again.
เราจะเป็นต้องเกิดใหม่อีกครั้ง
Take care of my
ฝากโลกใบใหม่ด้วยละเพื่อน วิชั่นตายไม่ตายหรอก โธ่
It was an honor
นี่สามารถช่วยโลกพร้อมกับพวก
saving the world with you all.
นายทุกคน วู้ ปริง ยังมีที่โลกนึง แล้วยังไงรวมโลกเข้าด้วยกันอ๋อเหมือนในภาพที่โหลดเกมเลยแบบนี้เลยครับ รวมโลกเป็นหนึ่งเดียวเดี๋ยวเอาให้โลกชนกัน <laughs> ไม่ใช่นี่คือภาพฮีโร่รวมมันนั่นเองไม่มีวิชั่นจริงด้วย Months later ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ชุดเขาสวยจริงๆนะชอบไฟอ่ะ สวัสดี วันนี้กินอะไรดีเอ้ย
Research on the
งานวิจัยเกี่ยวระบบควบคุม Convergence สุดท้ายเป็นไงบ้าง
status on our primary
โทนี่สตาร์คใช่ไหม
It's been hard to keep
โทนี่สตาร์คสมมติว่าแบบนี้ตามความเปลี่ยนแปลงให้ทัน
We've identified
แต่ฉันขอจำนวนโลกใหม่ที่รวมเพราะทุกคนต้องอ่านซับเองนะผมพูดไม่ทัน
Like this Earth
เพียงแต่โลกที่อยู่เป็นผู้ลี้ภัยจากแซนด้า
was a refuge for immigrants from Xandar, and another
ถึงอาณาจักรที่สร้างขึ้นใหม่ของแอสการ์ด
where Asgardians built a shared kingdom.
โหสตอร์มเบเกอร์
Thankfully,
โชคดีเราสามารถ สร้างความสัมพันธ์
we've managed to build friendly relationships
กับพวกนั้นได้อย่างน้อยก็จนถึงตอนนี้
Not all of
ไม่ใช่ทุกคนหรอก ในทุกโลกสิ โอ้นิกฟิวรี่อ้าวใครอีกเนี่ย โอ้ไฮดรานั่นเหรอ มีโลกที่อาจเป็นอันตรายโลกของเราที่สามเดียวด้วยกัน อ่านไม่ทัน โอ้อันนี้ยาทัก
Could be worse.
มันจะแย่กว่านี้ก็ได้
Without Vision, none of this would even exist.
วิชั่นนี่ ฉันไม่มีอะไรเหลือที่ซ้ำรวมถึงพวกเรา ด้วย
Including us. The world isn't perfect,
ทั้งโลกนี้สมบูรณ์แบบแต่มันก็กำลังดีขึ้น
making progress.
เราต้องทำเสียงแก่ไหมใช่แล้วเรากำลังทำสเลนช่วงสั้นๆแบบนั้นทำให้ฉันภูมิใจจริงๆดังนั้นพวกเรารู้นายชื่อว่า
We figured that out when you
New Stark City แล้ว นี่ฟิวรี่มาครับนี่พวกเราคุมสถานการณ์ได้แล้วจริงๆต้องสู้ต่อไปเอาชนะเพื่อวิชนะวิกฤตนี้พูดอะไรเนี่ย
And there's only
มีความใหญ่เดียวสามารถจัดการปัญหาใหญ่นั้นได้
Earth's last
นั่นคือป้อมปราการสุดท้ายของ Primary Earth
Omega.
Omega Flight
So,
ว่าแต่มีคนแล้วที่เข้าร่วม
on board so far?
ฉันลืมไปซะสนิท กี่คนล่ะ เอ้า แต่เพราะเกมนี้ต้องการกำลังคนมากกว่า เอ้านั่นไม่ใช่โทนี่สตาร์กเหรอ หรือชุดเกราะโทนี่สตาร์กมาเดินรวม นี่มีเลือกฮีโร่กัปตันอเมริกาหรือความยาก 4 ดาวสตีฟโรเจอร์อันนี้ผมไม่อ่านแล้วกันนะ กัปตันมาเวลระดับความยาก 3 ดาวสไปเดอร์แมนระดับความยาก 4 ดาว แบ็ควิโดว์ระดับความยากโอ้โห 5 ดาว ไอรอนแมนโอ้โห ไอรอนแมนระดับความยากการควบคุม 1 ดาว ด็อกเตอร์สเตรนระดับความยากการควบคุม 2 ดาว สตาร์ลอร์ดระดับความยากการควบคุม 3 ดาว สตอร์มระดับความยากการควบคุม 2 ดาว เอาแบ็ควิโดว์ไหม <laughs> 5 ดาว เอาตัวอะไรดีเอ่ย อยากเล่นสายเวทอะ ดีไหม เออ ฮีโร่เว็บต่อ support พันธมิตร เติมสเตรนดีกว่า โอ้ดูท่าเซิร์ฟเวอร์น่าจะไม่ไหวแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวขอลองใหม่ ต้องการเพิ่มตัวสเตรนใน squad ของคุณหรือไม่ยืนยัน มาครับ ฮีโร่ร็อกด็อกเตอร์สเตรน อ๋อ ก็เพิ่มฮีโร่ได้ต่ออีกนี่นะ โอเค โอเคนั่นเดี๋ยวเราเพิ่มฮีโร่อีกดีกว่า สไปเดอร์แมนครับ ลงในช่อง 2 แล้วก็ เอาแบ็ควิโดว์ดีกว่า อยากลองเล่นระดับ 5 ดาว และอีกตัวหนึ่งก็เป็นกัปตันอเมริกาครับ ไป let's go มาแต่เราจะเล่นด็อกเตอร์สเตรนเอง เริ่มเกม ลองเล่นสักรอบแล้วก็แค่นี้ก่อน <laughs> cutscene นานมากอะ โห น่ากลัว The Laugh Laugh เอ๋ย บทที่ 1 รวมพลัง Assemble เดี๋ยวเวลาเอาคืนแล้ว เอ้ย อ้าว ปืนปิวบอกเลย เข้าไปในประตูเวท เรามาแล้วทุกคนเนี่ย โง่นี่มันอะไรกันช่วยมันดูสิว่าที่นี่ใครคุม ฉันคุมยังไงล่ะ ปัดไปด้านซ้าย ล้มไปซะ
Don't be so eager to escape that you forget to pay attention to where you're running.
อย่าคิดจะหนีอย่างเดียวฉันลืม ว่าพวกนายกำลังวิ่ง ไปที่ไหน บ๊ายบาย จบแค่นี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ได้สู้เลย
That's odd.
แปลกจริงมีบางอย่างกำลังรบกวนคาถาของฉันอยู่
Something's disrupting my spell. An old friend must be on board.
ท่าทางจะมี เพื่อนเก่ามาเยี่ยมแฮะ ล่วงมาเนี่ย นี่ล้มเท่ากับแพ้เลยเหรอ อ้าวเดี๋ยวเวลาสู้แล้วทุกคนเอ้ย ฉันก็ไม่อยากใช้ความรุนแรงนะแต่สามารถนายสำหรับนายอ่ะโอ้ย นี่ปล่อยหุ้ยโจมตีรวมได้ครับ เป็นตัวสายระยะไกลปะ ระยะกลางๆสิมันไม่ไกลมากแต่ก็คงไกลแหละสำหรับเกมนี้ปล่อยพลังนี่เป็นสายฟ้าช็อต ไอ้นี่ชอบ skill 2ตีรวม ผลลัพธ์นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันคืออะไรล่ะ กดอาชญากร เห็นพวกเรายึด ต้องเสียพวกเขา up level 2เลลิช เลลิชอ๋อต้องกดตรงนี้ เกิดเรื่องอะไรขึ้น เงียบ เกิดอะไรขึ้น ฮะพูดมาสิมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ <laughs> เราต้องกดไป <laughs> โอเคไม่รู้กันจู่ๆก็มีเสียงดังสนั่นขึ้นในห้อง engine จากนั้นทุกอย่างที่เห็นพวกนักโทษถูกปล่อยออกมาแต่ก็กลายเป็นสภาพนรกบนดิน
I believe the prisoners
เชื่อว่านักโทษคงตื่นใจตกใจนะตื่นใจตกใจเชิญปล่อยให้ฉันจัดการเอง โอ้นักโทษใช่ไหมนั่นน่ะ เมื่อหน้าจอขึ้นลงสามารถปรับความสูงขึ้นได้ อ๋อ โอเค เดี๋ยวข้อความนี้เยอะมากเลยอะ <laughs> โอ้ดูท่าด้านหน้าจะมีอะไร กำราบนักโทษระดับสูงเอาชนะอาชญากรผู้หลบหนีกำจัดอันธพาล667โอ้ยเล่นระยะไกล
A simple spell should do.
ไกลมากไม่ ได้ บอกเลยว่าฉันมาโหด ปัง ไงค่ายหมดอะที่รู้อะเอ้มันไม่ได้ว่าฆ่าจะไม่มีใครตาย เสียงเกมดังบ้างเอาบ้าง หมาสิปล่อยเชือก ไปครบแล้วครับ พัสดีแห่งลาฟ
Are you all right?
ไม่เป็นไรใช่ไหม
Got a few injuries.
มีรับบาดเจ็บอยู่เหมือนบ้าง ไม่อะไรมากหรอก
Good. Tell me,
โชคดีไปหน่อยที่
what lies ahead of us?
นี่ฉันบอกหน่อยสิข้างในนั้นมีอะไร <laughs> รีบพูด
Main engine room.
ข้างในห้อง engine หลักและต้องเป็นเขตกักกันพิเศษด้วย
I see.
แบบนี้นี่เองฉันลองไปหาข้อมูลเพิ่มดูหน่อย เห็นเสียงแบบนี้เนี่ย มา มันสูงที่สุดประมาณนี้แฮะ เอากี่เพิ่งบิน เอาไอ้นักโทษ มาแล้ว ติง เอาตัว วิ่งวน <laughs> บิน <laughs> ปล่อยพลังหมาเลยเล่นสูงสูงโอ้ยหมาอีกหมาอีกลบลบ ไงปล่อยอีก เฮ้ยบินอย่างสูง ปรากฏตัวเลเวล3ของจริงเหรอ ยังไปทางนี้ต่อใช่ไหม โอ้บาเรียแบบ ก็ไม่ใช่นี่นะ เธอเรานายคิดไปเอง โอเคอ้าวด้านหน้ามีตัวอะไรอยู่ด้วย การปรากฏตัวของด็อกเตอร์กำจัดนักโทษโรคจิตกำจัดหัวหน้าอันธพาลเล่นหัวหน้าอันธพาลก่อนเลยเฮ้ย <laughs> ไม่ได้นี่อ๋อถ้าเรา level up เรื่อยๆ skill ก็จะปลดล็อกครับ ดู skill ใหม่สิเปิดวงเวท ทำ damage ไปใส่ตัวด้านหน้า ระยะจะเพิ่มขึ้น กำจัดหัวหน้าอันธพาลก่อนอ่ะเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ ไอ้นี่ที่เราทำมันตกจากวงเวทนี่นะ ไปเครื่องรบกวน เวทมนต์ อ๋ออยากรู้ถ้าเป็นตัวอื่นมันจะเป็น cutscene แบบไหน คือทำลายทีเดียวมันเลยไม่ได้เหรอ มันได้แค่ทีละตัวแฮะมาสิ มาละวะอย่ามัวสิจะโกมาเลย <laughs> บ่อยวงเวทอีกที ผมว่าถ้ามันมี up damage เรื่อยๆนี่น่าจะโหด อันนี้ อยากรู้ว่าถ้าเป็นตัวละครอื่นนะมันต้องทำแบบนี้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะคนละแบบกันนะเหลือกี่จุดเนี่ยไม่มีแล้วนี่ โอเคนั้นบินเลย ปล่อยวงเวทบนฟ้า นี่มีภาพคนละแบบกับเวลาอยู่ที่พื้น ปล่อย บินสูงอีก โอ้โหอย่างสูง โอ้โหเดี๋ยวลงพื้นก่อน โอ้โหสูงมากอ่ะเดี๋ยวปล่อย skill นี้นี่ดึงขึ้นแล้วเองลงมา
My magic grows ever stronger.
เก็บตัวของด็อกเตอร์ เลเวล4อะไรเนี่ย อ๋อเปิดตรงนี้พลังโจมตี เพิ่มขึ้นครับจาก 2,000 เป็น 2,669 เครื่องรบกวนเวทมนต์อ๋อมีตรงนี้ด้วย cutscene แล้วครับ
A barrier should hold
ระหว่างที่ฉันจัดการเรื่องนี้ดันกำแพงป้องกันคอยสกัดพวกนักโทษเอาไว้ ทำกำแพงกั้นไว้อะแน่เลย ปิ้ง โอเคทำกำแพงกั้นไว้ครับกันนักโทษหลบหนี โอเค เรียบร้อยครับ
That should do the trick.
แถวนี้ก็ใช้ได้แล้ว การปรากฏตัวของด็อกเตอร์ บินไปเลย ต้องเงยหน้าครับไม่ใช่เลื่อนตรงนั้นนี่เอง ยังชอบ ถ้าตัวละครไหนที่อยู่ที่พื้นนี่อดมันอ่ะบอกเลยแต่ว่ามันก็ได้อรรถรสแตกต่างกันอ่ะ เราต้องใช้พลังนี้ <laughs> ตอนนั้นผมใช้ก่อนละอ้าพอให้
My magic grows ever stronger.
ตอนนี้ก็คงใช้ได้แล้วเลเวล5ได้ skill ใหม่นะครับ มิเรอไรไรไรเดเนียมอะไรอ่ะ อ้าวถ้าน่าเป็นไอตัวไม่ดีครับ เป็นคนที่ทำให้ พลังเวทเราไม่ค่อยเสถียรสายไปแล้วด็อกเตอร์
Enough, Mordo.
เฮ้ยแล้วมอโด อ๋อมอโด
Some magics are too powerful even for you.
ไว้สำหรับน้อยก็ได้ ที่อยู่เงาของนายมาตลอดสตีเฟนสเตรน ผมเคยมาเอง ดูดพลังมาใช้งั้นเหรอ จ้า ยังไง แต่ตอนนี้ต้องเป็นฝ่ายอยู่ภายใต้เงาของฉัน อ๋อก่อนเขาอยู่ใต้เงาเราตอนนี้เขาอยู่ใต้เงาฉันเอ้ยฉันอยู่ใต้เงาเขาเขาไม่ได้อยู่ใต้เงาฉัน ยังไง ปล่อยพลังไหนก่อนดีปล่อยนี้ก่อน นี่ลองปล่อย skill ใหม่เบอร์เนียม โอ้ยปล่อยวืดโอ้บินก่อน ปล่อยเชือก ปล่อยสิ ที่สุดน่าจะการหลบหลีกการโจมตีอ๋อมันจะเป็นคำแนะนำบอกครับว่าเราควรทำอะไร วงเวทประตูป้าบอกให้อุ้ยมีโล่ด้วยอันนี้คืออะไร scope โฟกัสโจมตีของมอโดอ๋อ โอ้ยลบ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  ปล่อยวงเวทอีกเรียบร้อย ยังไม่เรียบนี่นะปล่อยพี่อิ่มฟื้นฟูได้ด้วย ต้องลงพื้นต้องลงพื้นแบบนี้ต้องลง มาครับปล่อยวงเวท นี่อ๋อมตีโดนเลือดก่อนอ๋อมันเป็นหลอด มีอะไรปล่อยให้หมดอะบอกเลย ปล่อยพลังนี่นี่เมื่อกี้เราวืดใช่ไหม มาต่อยังไง มันจะหลบยังไงเนี่ยบินเหรอ อ้าวไม่ใช่อ๋อมันมีวงบอกอยู่ เอ้ยนายใกล้ตายแล้วมอโด ปล่อยต่อ กดให้หมดกดให้หมดบอกเลย โอ้ย อาจจะต้องทำแบบนี้เลยมอโด หนีงั้นเหรอ โอ้โหนี่สกปรกนี่ นั่นแหละที่ทำฉันต้องเป็นแบบนี้ไม่รู้เรื่องไง นายกำลังเอาความล้มเหลวตัวเองไปโทษคนอื่นอยู่นะ นี่ โดนพลังตัวเองใส่ โอ้ โอ้ โลกดูจบมีตอนให้ท่านที่จะถูกประนาม เพราะฉันหนีไปแล้วฉันเลยไม่โดนประนามไงล่ะ <laughs> ใช่ไหม จุดจบนั้นไม่มีวันเกิดขึ้นหรอกเพื่อน
My watch, old friend.
โอ้ เตอร์สเตรนในอนาคตเหรอ อย่าเพิ่งมั่นใจขนาดนั้นด็อกเตอร์ อ๋อเนี่ยด็อกเตอร์เมนสตามติ ภาพลวงตางั้นเหรอ ไม่สิ ฉันรู้สึกได้ถึงบางอย่าง
Something more. It is far more
สิ่งที่แปลกมากเซอร์เซเรนส์สุพรีมจินตนาการไม่ถึง
Come with me and
ไปกันเถอะฉันจะแสดงให้นายเห็น ไม่อะไรนะอ่านไม่ทัน โอ้ยไปดีไหม ไปก็ไป มา แรงสควอต มีเพิ่มขึ้นใช่ไหม และไม่ถึงเราเคยหน้าวิติระดับจักรวาลซึ่งต่างกับที่เคยเจอมาการทำลายของห้วงมิติ
In on each other. We must save
เราต้องปกป้องโลกจำนวนนั้นไม่นับถ้วนไม่ว่าจะด้วยเวทมนต์วิทยาศาสตร์หรืออาจจะต้องด้วยกำลังพล
Thus, we require
ถ้าไม่เอฟแล้วก็เราต้องความช่วยเหลือทุกมิติเพื่อหยุดยั้งการล่มสลายนี้ นี่คือโอเมก้าไฟท์ที่อาจกลายเป็นความหวังเดียวของพวกเรา
Our only hope.
จ้าซะเหลือเกิน โลกใบใหม่อะ โอ้โหเมื่อกี้อะไรเนี่ยยินดีต้อนรับสู่โอเมก้าไฟ เฮสควอตค่ะ ค่ะ ใช่ไหม มีเอกคือขาใช่ไหมต้องกดนี้ด้วยนี่ เราต้องมีการแบ่งชื่อสควอตเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่หลายท่านที่มาจากมิติอื่น ต้องการเรียกว่าอะไรดีคะ ตั้งชื่อเราไปเนี่ย ให้เราตั้งชื่อ อ้าว ชื่อสควอตติ เปลี่ยนได้ไหม เอ้ย ตั้งชื่อสควอตได้ทุกคนเอ้ย สควอต นี่ต้องตั้งว่าสควอตก่อน แล้วใครบินตรงนั้นน่ะ อันนี้คนจริงใช่ไหมเนี่ย สควอ สควา อควาดีกว่า อควา QUA ป่ะ อควา ตกลง เข้าใจแล้วแค่โดยปกติต้องมีบางคนต้องให้การเรียกแค่หมายเลขสควอตแล้วย่อมคุณมีเอกลักษณ์ดีนะ เราคนมีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ <laughs> อยู่แล้วค่ะ หรืออะไร ตัวเปลี่ยนชื่อสควอต โอ้โย โอ้ นาย ขายของเหรอ ได้รับของของขวัญเช็คชื่อของ Rocket Raccoon Go เช็คชื่อรายเดือน อ๋อ เป็นล็อกอินประจำวันครับ
Welcome to Omega
ที่สถานที่จัดและรวบรวมข้อมูลของมิติทั้งหมดเพื่อรับมือกับ Convergence ค่ะ
To help us prevent another
<laughs> ในอนาคตพวกเราต้องวางแผน support ทุกอย่างให้เป็น ต่อภารกิจ ฉันรีบร้อนหน่อยสินะ ก็ต้องลองไปพบด็อกเตอร์พิมพ์ดูหน่อยไหมคะ ด็อกเตอร์เป็นผู้รับผิดชอบที่นี่เขาอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังเอง โอเค เปิดใช้งานเดินอัตโนมัติ นี่เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบ ขอดูชื่อเดี๋ยวคนหน่อยสิ โจ เซฟโจสตา อันนี้คนที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อครับ ขอดูชื่อหน่อย ใครตั้งชื่อมาหลายอันปะ เจ้าหน้าที่ไหน <laughs> เจ้าหน้าที่ไหน ฉันอยู่เจ้าหน้าที่นี้ ไอ้เนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ย เจ้าหน้าที่โอเมก้าไฟเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่ปิดคลิปตรงไหนเท่อะ วิ่งไป วิ่งไป ตรงนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงจบเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ แต่คลิปหน้าเป็นไงลืมติดตามชมเกม Marvel Future Revolution ด้วย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เช้าเนี่ยต้องเลื่อนปิดตรงนี้ การอ่านคลิปแบบมันลำบากเหลือเกิน เช้า เดี๋ยวก่อนจบคลิป เดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูเลย ได้รางวัลการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ใช้งานไปเลย อู้นี่ชุด Doctor Strange อันใหม่นั่นเอง กล่องอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเปิดไปอันหนึ่ง Boost Earned โอเค ซึ่งผมก็ได้ไปลองดูแล้ว ก็มันจะเป็น อันนี้ก็เหมือนห้องล็อบบี้นั่นแหละ แต่ก็จะเป็นแบบทุกคนมาใช้ไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมอึ้งมากก็คือ Doctor Strange อย่างเยอะเลย โอ้โห แบบ ดู สุดยอด เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันก่อนดีกว่า ได้ชุดแล้วครับ นี่คือ costume ไม่ค่อยชอบเลย ผมชอบแบบเดิม มือเหรอ ถุงมือ โอเค ใส่ไป แต่มันบวกค่าพลังด้วยนะ แต่ผมชอบ original เท่กว่าเยอะเลย อันนี้บวก 430 บวก 4% อันนี้แล้วกัน เอ๊ะ ไหนสีมันบอกสีทองนั่นแหละ เอ้ย ดูหรูหรา อันนี้ไม่ใส่ อันนี้กางเกงมันดำอยู่แล้ว มันก็ใส่เพิ่มไปเลย โอ้โอเค ส่วนเสื้อเป็นเสื้อแบบนี้ ก็เป็น อ๋อ อันนี้เป็นชุดฉบับ comic ปะ ปลดออกดีกว่า <laughs> ชอบชุด original โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับโอเคสำหรับคลิปหน้าฝากติดตามชมเกม Marvel Future Revolution กันด้วยโอ้มี Star-Lord ด้วย นี่เป็นการพุ่ง อ๋อ คือถ้ามีอากาศบนอากาศก็พุ่งได้ แต่ตัวพุ่งมันก็จะแตกต่างกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ยังไม่ชินกับระบบเลย <laughs> มันต้องมาเปิดตรงเนี้ย